สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จะไปย่างออกกำลังกายไม่ได้ไปกับ daddy ผู้ชายไปกับผู้ชาย ผู้หญิงไปกับผู้หญิง
Guys.
Go go go, you go with Matthew. Go the shop and buy something first.
I want mommy to be fit as well.
I fit, I fit.
Are you sure?
Yes.
Okay.
เมื่อย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
Mm-hmm.
You go เลย
Go lie.
Go เลย
Put some bird feed down there. Why?
Put what?
Yes, the dead hedgehog. I found the second one. You know that one from before?
Really?
That's the second one there.
What?
Yeah.
เบิ่งพี่น้องเหม็นแขะมัน
Is there a hedgehog there? That's sad.
หรือว่ามันคนละตัวกันกะ
Yeah, it's probably from the same mum.
อ๋อเหรอแม่
Jessica, how many babies does a hedgehog have?
4 to 5, I think.
Might be another one around then.
Yeah.
I not look up to them anymore. I don't wanna bury every animal <laughs> go in my house. เอา <laughs>
Did you hear it?
I don't know. <laughs> น่าสูให้เข้าไปก่อน ทางนี้คนรถเยอะ โอ้ยเนาะทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย <laughs> ไม่น่าเอาเสื้อมาเลยร้อน
Yeah, I didn't.
เออ
That's why I didn't bring one.
แม่ว่าจะใส่ pocket นะ
Mm-hmm.
คนจะนอนอยู่ยังโทรไปปลุก
I know.
<laughs> แต่ที่
Well, did you go to sleep at all?
I not sleep in a day. I cannot sleep easy. I have problem.
No.
มีปัญหาการนอนหลับไม่สนิท กินข้าวบ่แซ่บกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เขียนมาบอกข้อยแหน่อุ๊ยลืมเอาไม้มาเนาะน่าจะเอาไม้มาอะไรน่ะนี่อะไรกะ นกตาย
Another dead. Yeah, another dead one.
โอ้ยเนาะอันนี้สงสัย bird มั้งเนี่ย
Mm.
พี่น้องสงสัย bird มันเขาเรียกอะไร bird ไม่ใช่สงสัย cat มันเคี้ยวหรือเปล่ากะ น่าจะ cat เนาะเพราะ
Maybe.
ว่าถ้ามันรถมันก็ต้องมาทางนี้ เดี๋ยวที่ไปละไม่เที่ยวไปก่อน
Yeah,
บอกให้ไปซื้อก่อนมันจะปิด จะไปซื้ออะไรลูก
Closes at 10.
ฮะ
Closes at 10.
10 อะไร Sunday
Yeah, I know, it said 10 o'clock, I swear.
ฮะ
I swear it closes at 10.
Sunday นะนะ 10
Yeah.
You sure?
Uh-huh.
You sure ตอนไหน
Earlier, I think so.
เหรอ
Let me do it again. Oh wait, no, I didn't have mobile data.
มันน่าจะเอกนะแม่จำได้อยู่
Okay.
ถ้า Sunday ถ้าวันธรรมดามันโอ เคอยู่
No, I'm probably wrong anyway.
เออ ลอง <laughs> กล้าพูดผิดตลอดแหละ
No, I don't know. I bet I'm right. But I <laughs>
นกเยอะหลายแห่งนกประเทศอังกฤษพี่น้อง สารพัดนก ขี่เป็นสะสะอยู่ นกพิราบเป็นหลายโพด โอ้ยเหนื่อยปะกะสองกี่ทุ่มเลยทุ่มครึ่งพี่น้อง ทุ่มครึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆเนี่ยมันทุ่มยังบ่ถึงทุ่มครึ่งอยู่ โอ้ยเหนื่อยปะ jog ไหมคะ
Oh, not really, no.
Sure?
Yeah.
ทุ่งนาพี่น้องออกมาจากหมู่บ้านน้อยหนึ่งก็ไปทุ่งนาเบิ่งคนละฝั่งได้กับ คนละฝั่งกับที่ข่อยพาไปเบิ่งมื้อน่ะหม้องนี้ร้านซ่อมจักรยาน เบิ่งเขาเฮ็ดอันกำแพงพี่น้อง สองชั้นนะกำแพงก็สองชั้นเหมือนกัน ลูกน้อยๆเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว้ย เอาเขาตัดเข่าแล้วพี่น้องเขาอัน อุ้ย เขาเกี่ยวเข่าล่ะแมทธิวอะไรน่ะ cat เลยน่ะ cat เลยน่ะ ฮะใช่ cat ไหม
Hand over, I want one.
นี่
Oh, it is.
Can I go see it?
No.
Okay.
I want a cat.
เจสสิก้าเดี๋ยวมันกัดแมทธิว You're not the owner, they might bite you. โอ้ยเนาะสูจะมันดื้อ เขาตัดข้าวหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
My cat. Meow.
Don't go on the road yet.
What?
Oh.
What do you mean car? Obviously.
Yeah, it's
ไปไปเดินเดิน
Why?
ไป
I'll race you.
ไปพี่น้องเขาเก็บเกี่ยวหมดแล้ว
Race you. Why are you going over there?
I win in a minute.
ขี่ไปหาได้ดิกล้ารถมาค่ะ coming. ตอนนี้เขาก็ย่างผ่าน ทุ่งนามาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเข้าหมู่บ้าน Sturton by Stow อีกหมู่บ้านหนึ่งละพี่น้อง อันนี้เขาก็เอิ้นว่าหมู่บ้าน Sturton by Stow ฮะ ฮะ เว่เว่เว่ไหน
Over there.
เหรอมันเดินมันไปทางไหน
Well, me and Matthew were on that side over there, and then we just saw it like there in the middle of there, and then it ran all the way.
แล้วมันเดินไปทางไหน
It went in down there, and then I went caught up to it, and it like jumped into the bush.
โอ้ยไปวิ่งตามมันเหรอ
No, I just went to have a look. I didn't chase it or anything.
โอ้ยอยากเห็นจังเลย กวางเจสสิกาว่าเห็นกวาง เห็นกวางมันยางมา มันเดินมาทางนี้เหรอ
Yeah, I was like over here.
โอ้ย
Did that come out of someone's garden?
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ตัวแม่หรือตัวลูกมัน
Baby one.
I came out of some.
ทำไมไปตายอยู่ที่ garden นี่ไม่มีที่ฝัง <laughs> ถ้าสมมติว่าเดียนไปตายอยู่ที่
Oh, they have a gate.
garden เราเนี่ย จะทำยัง ไง
Yeah, it was like right there.
Oh, that's good.
ไม่ใช่มีแม่มันตามมาด้วยอยู่
No, I don't think so.
ว่าอยากเห็นจากถ่ายวิดีโอ
You wouldn't have seen much anyway.
โอ้ยเสียดายจังเลยก้าทำไมไม่ถ่ายวิดีโอไว้
Because it ran away, obviously.
โอ้ย
When it saw that I saw it, it just ran.
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไปรอเหงือกแห้งหรอวะ
That's probably there by now.
ซื้อเสร็จแล้วกำลังกลับมาหรือเปล่า
Probably bought like 10 more packs of salmon.
เอีย
Why is there so much salmon? I always see salmon.
เดี๋ยวนี้กินแซลมอนเยอะจะได้ฉลาด
That's I need to learn how to make sushi so I can make some salmon
เออทำไมไม่
carrot sushi.
ทำซูชิ
No, I don't think that's the right kind of salmon.
ทำซูชิไหม
Oh, you need a different type. Oh yeah, you need.
โอ้อย่าลืมบอกเดี๋ยวนี้ซื้อมันอาจจะมีซูชิไรก็ได้นะที่ขวดน่ะ
Yeah.
เออ
Teriyaki sauce?
เออ ซูชิทารายากิซอสแล้วก็อะไร seaweed
Yeah.
seaweed โอ้ยแมงวันตอม ยังไม่ตายเลย <laughs> โอ้ยเหนื่อยหอมแค่
That pigeon balancing.
แมทธิวขี่ดีๆลูก เดี๋ยวมันตกลงรถ
Look at that pigeon
ไหน
up on the thing is balancing.
แมทธิวขี่ดีๆนะลูก
Oh, that's good now. That's weird.
ฮะไหน
When the pigeon lands on the thing, it has to like balance. Well, that one has
อ๋อนั่นเหรอสองตัวเหรอ
because it wobbled a bit.
อะไร อะไรทิติรถกุหลาบแม่ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
Hmm?
ไม่รถมันทำไมมันเป็นแบบนี้
Because Dad keeps cutting them.
หรือว่าแม่คัตติ้งวัน ไปเดินเร็วๆ
I don't know. Right, so my turn now.
No, you haven't run at all.
What? What do you mean?
Daddy
Why haven't you run?
ตอนที่ Daddy บอกให้กลับมา Daddy อยู่ตรงไหนเธอติ
Can we go quicker, Jessica?
ก็ quick แล้วเนี่ย
No, not really.
Don't you want to go get any?
I can't go any faster.
Why?
หนักดาก
What?
หนักดาก heavy bump ถ่ายไปข้างหน้าดีกว่า
What are you doing? Ow!
Not hitting me. Hurry up there, we're not gonna go quick.
เขาจะเลี้ยวเขาจะเลี้ยวเร็วๆ
Why didn't you walk quicker then?
เอาก็ walk quick แล้วเนี่ย
<laughs> You're not.
ไม่ quick เหรอ
You're the same speed right now.
เอาแม่ก็ quick แล้วขาแม่สั้น I have very short ขาสั้นแปลว่าขาสั้นแปลว่า short leg ใช่ไหมเจกะ
Oh, I'm done. I want to go home.
How are you?
Can I go on the bike now?
No, you haven't run at all.
I'm tired.
It's walking.
My stomach hurts.
เจสสิก้าเดี๋ยวนี้จะซื้อบ้านเท่าหลังเนี้ย
Yeah, it does.
Everyone knows. Enough of
ไปหาอันนี้ไป ไป knock the door อันนี้เฮา
There now.
Yeah.
that.
รถเลี้ยวมาหรือเปล่า
Somebody's
ไป
I guess I'm gonna go up here.
Yeah, no car.
โอ้เดี๋ยวกระดับแนวนะสู แถวนี้ก็บ้านนอกพี่น้อง แถวนี้ก็คือบ้านนอกนะชนบทพี่น้องแถวนี้ ทั้งพี่ก็เป็นทุ่งนา ทุ่งนาทางนี้ เนี่ยทุ่งนา ทุ่งนาอยู่ตรงนี้ เดินไปเรื่อยๆปานรถขายโอ่ง ถ้าผีเป็นสุสานพี่น้องเป็นที่ฝังศพ โรงเรียนสเตอร์ตันบายสโตร์
Whoa!
โรงเรียนนี่ดีดีพี่น้องโอ้ดูรถด้วยเบิ้งเล็กน้อยมื้อนี่ เบิ้งพี่น้องเขาอันเฮ็ด เก็บหญ้าไว้ให้งัวให้ควายเป็นอาหารสัตว์ ตามหนทางก็จะมี เก้าอี้ให้นั่งเป็นหม่องๆพี่น้อง แล้วก็มีขยะใส่ขี้หมาเนาะ กลับมายังอีก กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว ถือติแค่ไม่ดื้อ เดี๋ยวนี้รอแล้วน่ะเดี๋ยวนี้รอจะเหงือกแห้งแล้ว
Can you hold you?
กล้าจ็อกกิ้งไปจ็อกกิ้ง กล้าจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
Killed my size.
กันนะ
I can't believe this.
Sweet,
No, it's like putting. I've got my bike.
ดูรถด้วยนะรถมาน่ะ ให้แม่เจสสิก้าให้เจสสิก้าไป bicycle แมทธิวไป jog แมทธิว ให้เจสสิก้าไป
Oh, he's just saying.
ใคร daddy บ่ไม่ใช่
No.
แล้วทำไมไม่ไป bike ล่ะให้ daddy ให้แมทธิวไป jog ไปไปไป
Won't let me on it.
อยากปากเปียก ทางไปโรงเรียนพี่น้อง ทางไปโรงเรียนทางนี้ มีมองนั่งอีกพี่น้อง ที่นั่งหนึ่งสี่ อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆสวนหย่อมน้อยๆให้คน เพื่อความสวยงามประมาณนี้นะ
Race.
Go, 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 children, go there already. Go quicker, daddy.
You sure?
อืม
Alright. What's all this paint everywhere? What does it mean?
Hmm?
Painting. When are they going to do the
They want to fix. แถวนี้ก็จะเป็นบังกะโลพี่น้อง เป็นบ้านชั้นเดียว ยาวไปเลยทั้งแถบ โอ้ย you go first กันยังวะ อันนี้เป็นอันศาลากลางบ้านพี่น้อง เคิดว่า village hall หรือว่าศาลากลางบ้าน อันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์เนาะ ป้ายรถเมล์ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ เอาไม่เอาบ่นี่ช้อปปิ้ง อ่ะ crab stick ก็ได้นะกะหอดพี่น้อง ค่อยค่ะนั่งเฝ้ารถ นั่งเฝ้ารถนะจ๊ะ พี่น้อง เป็นผับแล้วก็เป็นโรงแรม นี่มันคือโรงแรม